ครับพี่น้อง หลังจากหาผึ่งมาก็หาปลาไหลต่อครับพี่น้อง รูปลาไหลครับ รูปลาไหลกลมๆ เหมือนมีอยู่ครับ ไม่มีน้ำขึ้นน้ำลงเลย พามายามปลาไหลครับดักไว้5 4 5หลังครับ นี่หลังหนึ่งครับ โอ้ นี่ก็รอยกินครับพี่น้อง จะอยู่หรือเปล่า เบ็ดเองธรรมดาเนี่ยเบ็ดดักป่าครับ โอ้ มันใจเล่นเหยื่อหรือเปล่า ไม่มีสูเลย ไม่สูมือครับ เล่นเหยื่อครับพี่น้องปลาไหลหน่อยหรือเปล่า เบ็ดก็อะไรอีก โอ้หลากยาครับพี่น้อง โอ้มาเป็นปั่นเลยที่นี่ ได้ยามาปั่นหนึ่ง นี่หลังหนึ่งหลังที่สอง หลังที่สามที่สี่ ที่ห้าอยู่ฝั่งนู้น หลังที่สอง รอยกินครับพี่น้อง มีแต่รอยกิน รอยติดโอ้ดูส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 ู ยังสูอยู่ โอ้โห สูสู พี่น้องโอ้ยทำไงดีมาที่ตั้งกล้องสักหน่อยครับ สักครู่ครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง หลังนี้อยู่หลังนี้อยู่ครับพี่น้อง มีสูครับ โอ้ดึงสูดึงสู ว้าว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 โอ้ว้าวว้าว โอ้ ต้องจก หางช่วยครับ ไหนเนาะ ไปทางไหนอีก ว้าย สูแรงครับ โอ้บิด มาทาง โอ้ เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว โอ้ตัวเขาคดอยู่ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว พี่น้อง มาแล้ว ว้าว สวยอยู่ครับ ใส่สวยครับก็ได้ครัวครับพี่น้อง โอเคเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีก3หลังครับพี่น้อง หลังที่2ครับ ปลาไหลก็ได้นะ สวยครับ หลังที่3ก็อยู่ครับพี่น้อง หลังที่2ตัวที่ หลังที่3ตัวที่2ครับพี่น้อง อยู่ครับดึงสูครับ ดีเนาะ ดึงแรงก็ไม่ได้ครับพี่น้อง ตกเลยครับ ติด ปลายปากครับพี่น้อง เดี๋ยวสักครู่ครับ โอเคครับ มีสูมีสู จกเลย จกเลย ตัวไปคดอยู่ อ๋อไปติดยาครับพี่น้อง หัวไปติดยาดึงสูไม่ได้หรอกครับลุด หัวไปติดยา โอเค หัวไปคดๆยังไงไม่รู้ครับพี่น้องตัวนี้ โอเคตัวที่สองครับ ใส่สวยอยู่ครับใส่ครัวครับ อ้าวขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ครับสวัสดีครับหาคันสองตัว โอ้ ติดนอกปากครับพี่น้อง ปลาไหลแปลกครับ ไม่ได้ติดในปากครับติดคาง แบบนี้ก็มีด้วย ครับพี่น้องมาสรุปยอดกันครับ สองตัวครับพี่น้อง ตัวนี้ติดคางครับ ติดไปได้ยังไงครับ <laughs> ใส่สวยครับใส่ขวเลยครับ อีกตัวหนึ่งครับ ไก่เคียงกันครับใส่ไก่เคียงกัน ห้าคันสองตัว โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ครับสวัสดีครับ คลิปตกปลาไหลครับพี่น้องปลาไหลในรู เห็นรู มีซิดได้รุ่นครับ ครับสวัสดีครับ